ลำดับต่อไปครับ นายกองค์การบริหารนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ นายเจษฎาพรจันทะครับ ลำดับต่อไปประธานสโมสรนักศึกษาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ นางสาวอรณิชาเพ็งผู้ ลำดับต่อไปนายกสโมสรนักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นางสาววิมลประภาจันทิพย์ครับ ลำดับต่อไปประธานสโมสรนักศึกษาคณะวิทยาการจัดการ นายเพชรสมุทรพดุงโชติ ลำดับต่อไปประธานสโมสรนักศึกษาคณะเทคโนโลยีการเกษตรและเทคโนโลยีอุตสาหกรรม นางสาวพรสิริชูกุล ลำดับต่อไปประธานสโมสรนักศึกษาคณะครุศาสตร์ นายกฤษมงคลสะสิน ต่อไปเป็นการมอบโล่ประกาศเกียรติคุณพร้อมเกียรติบัตรให้แก่ผู้นำนักศึกษาดีเด่นนะครับ หน่วยงานแรกสภานักศึกษาครับ นายเพิ่มพูนน้อยสุ่มรองประธานสภานักศึกษาคนที่สองครับ ลำดับต่อไปจากองค์การบริหารนักศึกษานะครับ นายอดิเทพเสืออุดมหัวหน้าฝ่ายอาคารและสถานที่ ลำดับต่อไปสโมสรนักศึกษาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ นางสาวบุรัศกรศรีชมพูรองประธานสโมสรนักศึกษาฝ่ายบริหาร ลำดับต่อไปสโมสรนักศึกษาคณะวิทยาการจัดการ นายชยุตราแสงประชาไทย รองประธานสโมสรนักศึกษาครับ ลำดับต่อไปสโมสรนักศึกษาคณะเทคโนโลยีการเกษตรและเทคโนโลยีอุตสาหกรรม นางสาวสุภัตราอยู่ชัง รองประธานสโมสรฝ่ายกิจกรรมครับ ลำดับต่อไปสโมสรนักศึกษาคณะครุ